ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ครั้งที่ สาม ของนาย janmai tinarat สังกัด กศน.อำเภอทุ่งศรีอุดม สำนักงาน กศน.จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีคณะกรรมการการประเมินดังนี้ หนึ่ง นางสาวฉันทลักษณ์ ศรีผา ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอทุ่งศรีอุดม สอง นางวิลาวัลย์ สอนศิลป์ ข้าราชการบำนาญ สาม นางศศิธร พรหมกอง ครูชำนาญการ การประเมินผลงาน การเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ครั้งที่ สาม ชื่อผู้เข้ารับการประเมิน นาย janmai tinarat ข้อมูลส่วนตัว นาย janmai tinarat เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า อายุ สามสิบห้า ปี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูผู้ช่วย กศน.อำเภอทุ่งศรีอุดม เริ่มปฏิบัติหน้าที่เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อายุราชการ หนึ่ง ปี หก เดือน ที่อยู่ตามทะเบียนบ้าน บ้านเลขที่ แปด หมู่ที่ เก้า ตำบลโคกก่ง อำเภอชานุมาน จังหวัดอำนาจเจริญ ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษา จากโรงเรียนบ้านโคกก่ง ระดับมัธยมศึกษา จากโรงเรียนชานุมานวิทยาคม ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง จากโรงเรียนเทคโนโลยีอาชีวศึกษาอุบลราชธานี ระดับปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ภาระหน้าที่การสอน รับผิดชอบนักศึกษา กศน.อำเภอทุ่งศรีอุดม จำนวน ยี่สิบห้า คน แยกเป็นระดับม.ต้น จำนวน สิบ คน ระดับม.ปลาย จำนวน สิบห้า คน รวมชั่วโมงในการสอนจำนวน สิบแปด ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานที่ได้รับมอบหมาย หนึ่ง หัวหน้ากลุ่มงานจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย สอง งานกิจการนักศึกษา สาม งานประกันคุณภาพภายใน สี่ งานแผนงานโครงการ ห้า งานทะเบียนและวัดผล หก งานนิเทศติดตามและประเมินผล เจ็ด งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ด้านที่ หนึ่ง ผลการปฏิบัติตน หนึ่งจุดหนึ่ง วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าเป็นแบบอย่างที่ดีในการแสดงออกทางอารมณ์ กิริยาท่าทาง พูดจาไพเราะ มีสัมมาคารวะ เชื่อฟังและปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง และบุคคลอื่น เป็นผู้แต่งกายสุภาพเรียบร้อย ถูกต้องตามกฎระเบียบของข้าราชการครูที่ดี ปฏิบัติตามกฎหมาย รักษาวินัยที่เป็นข้อห้ามและข้อปฏิบัติอย่างเคร่งครัดอยู่เสมอ หนึ่งจุดสอง คุณธรรม จริยธรรม ข้าพเจ้าดำรงตนตามหลักธรรมของพระพุทธศาสนา เข้าร่วมกิจกรรมที่ส่งเสริมศาสนาอยู่เสมอ เช่น กิจกรรมหมู่บ้านศีลห้า และกิจกรรมวันสำคัญต่างๆทางพระพุทธศาสนา อีกทั้งยังได้ส่งเสริมและสนับสนุนผู้เรียน ให้เป็นผู้ปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่ตนเองนับถือ เข้าร่วมส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมที่แสดงถึงประเพณีวัฒนธรรมของชาติ แต่งกายด้วยผ้าไทย รักษาขนบธรรมเนียมประเพณีไทย หนึ่งจุดสาม จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู โดยมีความรัก ศรัทธา และความซื่อสัตย์สุจริต รวมทั้งความรับผิดชอบต่อวิชาชีพ และเป็นสมาชิกที่ดีขององค์กร ชื่นชมตนเองและผู้ร่วมวิชาชีพ ที่ได้ปฏิบัติงานอาชีพที่สุจริต และมีศักดิ์ศรีของความเป็นครู อุทิศเวลาในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถ พัฒนาตนและพัฒนางานในหน้าที่เพื่อก้าวสู่ความเป็นเลิศหรือมืออาชีพ หนึ่งจุดสี่ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าดำเนินชีวิตโดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน มีความประหยัด มัธยัสถ์ และอดออม ไม่ยึดติดอบายมุขและสารเสพติด ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อนำมาถ่ายทอดให้กับผู้เรียน หนึ่งจุดห้า จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มที่ เต็มเวลา เต็มความสามารถ เอาใจใส่ต่อการปฏิบัติงาน ปฏิบัติหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ สร้างความเสมอภาคเป็นธรรมกับผู้เรียนทุกคน ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ในการถ่ายทอดความรู้ให้แก่ผู้เรียน ไม่อคติกับผู้เรียน คอยช่วยเหลือส่งเสริมและสนับสนุนผู้เรียน เป็นที่พึ่งให้กับผู้เรียนได้ตลอดเวลา หนึ่งจุดหก จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู เห็นถึงคุณค่าและความสำคัญในวิชาชีพครู ไม่สร้างความเสื่อมเสียในวิชาชีพ รู้จักบทบาทหน้าที่ของตนเอง พยายามศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม จากแหล่งความรู้ต่างๆ มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงาน รับฟังความคิดเห็นของเพื่อนร่วมงาน และปรับปรุงพัฒนาตนเองให้ดีมากขึ้นกว่าเดิม ด้านที่สอง ผลการปฏิบัติงาน สองจุดหนึ่ง การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าจัดการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัด เพื่อนำมาใช้ในการออกแบบการจัดการเรียนรู้ มีการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย อำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ เลือกใช้สื่อเทคโนโลยีและจัดทำสื่อนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ มีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย สองจุดสอง การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าจัดสภาพแวดล้อมของห้องเรียนให้มีความปลอดภัย เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน บริหารจัดการชั้นเรียนโดยการมีส่วนร่วมของผู้เกี่ยวข้อง และผู้เรียนมีความสุข อีกทั้งส่งเสริมผู้เรียนให้เกิดกระบวนการคิด มีทักษะชีวิตและการทำงาน มีคุณธรรมจริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ สองจุดสาม การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าหมั่นพัฒนาตนเองอยู่เสมอ โดยการเข้าร่วมการประชุม การอบรมความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาอยู่เสมอ รวมทั้งเข้าร่วมการอบรมหลักสูตรออนไลน์ และได้จัดทำรายงานสรุปการเข้าร่วมการอบรมอย่างสม่ำเสมอ ในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และหาแนวทางในการแก้ไขปัญหากับเพื่อนครู และผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง เพื่อนำมาปรับใช้ในการจัดการเรียนการสอน สองจุดสี่ การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าปฏิบัติงานร่วมกับผู้อื่นโดยยึดหลักความสามัคคี ร่วมมือ ร่วมใจ ยอมรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนร่วมงานทุกระดับชั้น โดยไม่แบ่งแยกและไม่ถือตน เพื่อให้งานบรรลุตามเป้าหมาย สองจุดห้า งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความกระตือรือร้นในการปฏิบัติงาน ตามโครงการหรือกิจกรรมที่สถานศึกษาจัดขึ้น ปฏิบัติงานตามคำสั่งที่ได้รับมอบหมายได้เต็มที่และเต็มความสามารถ ด้วยความตั้งใจ มีส่วนร่วมในการจัดโครงการและกิจกรรมต่างๆ อย่างเหมาะสม สองจุดหก การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าได้ให้ความสำคัญและได้ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยี นำเทคโนโลยีมาใช้ในการส่งเสริมสนับสนุน การจัดการเรียนรู้ รวมถึงงานบริหารสารสนเทศของสถานศึกษา เช่น ก่อนเข้าสู่บทเรียนให้ผู้เรียนเล่นเกมคาฮูท จัดการเรียนการสอนผ่าน Google Meet จัดทำตู้หนังสือเรียนออนไลน์ เป็นต้น ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน ที่ให้เกียรติมาประเมินการปฏิบัติงานในวันนี้ ข้าพเจ้านาย janmai tinarat ตำแหน่งครูผู้ช่วย ขอน้อมรับคำติชม เพื่อนำไปพัฒนางานในครั้งต่อไป ขอขอบพระคุณครับ